This is Thai PBS Podcast. View the world via the voice.
สวัสดีครับเข้าสู่เศรษฐกิจติดบ้านวันนี้เข้ามาเรื่องใกล้ตัวกันบ้างครับในยุคปัจจุบันนี้จะพบว่ายานยนต์ที่เป็นไฟฟ้านี่เยอะมากนะครับไม่ใช่แค่รถ4ล้อนะครับมอเตอร์ไซค์เองก็เช่นเดียวกันคำถามก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีพี่ๆน้องๆที่เป็นวินสักคนหนึ่งบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนจากมอเตอร์ไซค์น้ำมันมาเป็นไฟฟ้าเอ๊ะคุ้มค่าหรือไม่คำว่าคุ้มค่าไม่ใช่แค่ตัวราคานะครับการดูแลซ่อมบำรุงเวลาที่เราจะต้องใช้ในการชาร์จในการ swap แบตแบบนี้ตกลงแล้วหลักคิดอะไรที่เราจะควรคิดว่าตกลงใช้มอเตอร์ไซค์น้ำมันหรือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าพูดคุยประเด็นนี้กันนะครับกับทางด้านของผู้ก่อตั้งนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นเจ้าของเพจแล้วกัน Welldone Guarantee คุณกฤษฎา ธีรศุภลักษณ์หรือว่าน้องเวล
สวัสดีครับสวัสดีเฮียวิทย์ครับโอ้ย
สวัสดีครับ เวลดีใจทุกครั้งที่ได้คุยกัน
โอ้โหครับยินดีฮะ
วันนี้เรามาในแนวแบบ2ล้อบ้างเอาข้อแรกกันนะครับในแง่ของการที่สมมุติว่ามีคนสักคนจะเอาไปขับวินก็ดีจะเอาไปขับบริการ
อ้าวโอเค
Delivery อะไรต่างๆเนี่ยหลักคิดในการที่คิดว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากับมอเตอร์ไซค์น้ำมันอันไหนคุ้มค่ากว่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวราคาการดูแล
ครับ
ตกลงอันไหนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าถูกกว่าจริงไหม
อ่ะมาเริ่มกันที่ตัวราคากันก่อนแล้วกันนะครับต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเราเห็นว่าการส่งเสริมเนี่ยถ้าเราพูดถึงนโยบายการขับเคลื่อนเรื่องของ
อืม
EV พลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ได้มีแค่4ล้อมันมีก็ 2ล้อนะครับซึ่งปัจจุบันก็มีเงินอุดหนุนเหมือนกันอย่างมอเตอร์ไซค์ปัจจุบันที่เราขายกันอยู่ในท้องตลาดเนี่ยก็คือมีเงินอุดหนุนคันละ
อืม
18,000 บาทซึ่งก็คือลดในราคารถไปเลยบางคนอาจจะไม่รู้นะว่าเอ้ยวันนี้เราขายกันอยู่เท่าไหร่ซึ่งผมก็ได้ไปหาข้อมูลมาว่าวันนี้ถ้าเราอยากจะซื้อมอเตอร์ไซค์สักคันยานพาหนะพื้นฐาน2ล้อเพื่อจะใช้ทำมาหากิน
โอ้โอเค อ่า เออ
แล้วระหว่างเลือกมอเตอร์ไซค์น้ำมันก็คือมอเตอร์ไซค์พื้นฐานอย่างพวก Scoopy i Honda Wave อันอย่างเงี้ยเนี่ยผมบอกว่าราคาที่ผมไปเช็คมาล่าสุดอยู่ประมาณ
อืม
50,000 กว่าบาท
โอเค
แต่ถ้าเทียบกับมอเตอร์ไซค์ที่ไซส์ใกล้เคียงกันนะครับก็คือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยซึ่งก็มีหลากหลายแบรนด์ผมไม่ระบุยี่ห้อแล้วกันแต่ก็จะอยู่ส่วนใหญ่จะเริ่มที่มอเตอร์เนี่ยขนาดประมาณ
อืม
2,000 ก็คือ2กิโลวัตต์ก็คือความเร็วสัก70
อ่า
กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตัวนี้ราคาจะเริ่มอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าบาท30,000 กว่าบาทนี่คือได้เงินส่วนลดแล้ว
หักหน้าตั๋วไปแล้ว
หักหน้าตั๋วไปแล้ว
โอเค
ซึ่งจริงๆแต่อย่างมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขนิดนึงว่าเวลาคุณซื้อเนี่ยรุ่นเดียวกันแต่มันจะมีเรื่องของรายละเอียดเช่นแบตเตอรี่เท่าไหร่เหมือนซื้อกับ4 ล้อใช่ไหม
อ๋อเข้าใจได้
รุ่น standard กับรุ่น long range แบตเตอรี่ยิ่งใหญ่ราคายิ่งแพงอย่างไอตัวที่ผมเพิ่มเอามาพูดเนี่ยตัว
โอเค
30,000 กว่าบาทนะครับก็คือตัวนี้วิ่งได้นะครับอยู่ที่ 60-70 กิโลเมตรต่อ1การชาร์จ
อืม
ก็คือให้แบตเตอรี่แพ็คมาเลยเป็นลิเธียมไอออนก็คือเสียบชาร์จได้ปกตินะฮะซึ่งอันนี้ถ้าถามว่าวันนี้ราคามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากับมอเตอร์ไซค์น้ำมันเนี่ยวันนี้ผมว่าใกล้เคียงกัน
โอเค
บางรุ่นถูกกว่าด้วยซ้ำ
โอเค
เพราะว่ามันมีเงินสนับสนุนจากรัฐเพราะรัฐก็ต้องการผลักดันให้คนหันมาใช้
แน่นอน
EV กันมากขึ้นทีนี้มาพูดถึงความประหยัดแน่นอนนะผมบอกเลยว่าวันนี้รถเชิงพาณิชย์เนี่ยเหมาะกับการใช้ไฟฟ้าอย่างมาก
อือหือ อืม
นั่นก็เพราะว่า ความประหยัดเรื่องของต้นทุนเราไม่ต้องพูดถึงโลกสวยว่าเฮ้ยใช้แล้วดีต่อโลกปล่อยไอเสียอันนั้นมันไกลตัวตัดทิ้งวันนี้บอกว่าเฮ้ยฉันพรุ่งนี้จะเอาอะไรกินดีเนี่ย
ตัดทิ้งไปก่อน เอาเงินอะเออ
เอาเงินน่ะหาเช้ากินค่ำคนที่ใช้มอเตอร์ไซค์ฟ้าคือหากินรายวัน
อ่ะฮะ
ซึ่งอันนี้แน่นอนครับเราก็เทียบอัตราการสิ้นเปลืองผมก็ได้ลองทำการเปรียบเทียบเพราะว่าจริงๆผมมีการทดสอบรีวิวนะก็คือมอเตอร์ไซค์ตามท้องตลาดเลย125
อืมอืม
ซีซีกับมอเตอร์ไซค์ที่เป็นไฟฟ้า
โอเค
ถ้าอย่างมอเตอร์ไซค์125 ซีซีเนี่ยน้ำมัน1ลิตรจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ55โล
ครับ
ซึ่งตอนนั้นผมตีถ้าลิตรเบนซินโซฮอล95 อยู่ประมาณสักลิตรละ33 บาทละกัน
อืมอืมอืม
อันนี้จะตกกินอยู่ประมาณสัก 60-70 สตางค์ครับเฮียต่อกิโลเมตร
ต่อกิโลเมตรโอเค
ต่อกิโลเมตร แต่พอเป็นไฟฟ้ารู้ไหมเท่าไหร่ครับเฮีย
เท่าไหร่
ไฟฟ้าตกกิโลเมตรละ11 สตางค์
โอ้ถูกกันหลายเท่าตัวเลยนะ
ถูกกว่าหลายเท่าตัว
หลายเท่าตัวเลย
ใช่ครับถูกแล้วก็หลายเท่าตัวเลยคือ
ถามเนี่ย range การวิ่งอ่ะไม่รู้เฮียไม่รู้ว่าถังน้ำมันเนี่ยมันถังหนึ่ง กี่เท่าไหร่เนาะแล้วก็แบตเตอรี่สมมุติว่า2กิโลวัตต์เป็นเท่าไหร่
ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับถ้าอย่างรถน้ำมันเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะเน้นวิ่งได้สักประมาณ150โลขึ้น
อ่า
ประมาณ 100โลขึ้น100แล้วแต่ขนาดถังน้ำมันแต่ส่วนใหญ่จะ100โลขึ้นแต่รถไฟฟ้าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าราคาแบบเอื้อมถึงง่ายเนี่ยก็จะวิ่งได้อยู่ประมาณสัก
โอเค อืม
6-70 โลแต่ถามว่าตอนนี้รถไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์นะเอาตัวมอเตอร์ไซค์2ล้อเนี่ยวันนี้ทำได้ถึง150โลแล้ว
โอเค range ขนาดนั้น
แต่ว่าราคาก็จะขึ้นไปประมาณ 5-6 หมื่นบาท
อันนั้นแบตเตอรี่ลูกหนึ่งกิโลกี่กิโลวัตต์
อันนั้นก็ประมาณ5กิโลวัตต์
5กิโลวัตต์ใหญ่หน่อยนะใหญ่หน่อย
ประมาณ5 กิโลวัตต์ซึ่งอันนี้มันก็จะทำให้ตอบโจทย์วิ่งไปได้สัก150โลผมเคยไป test มาจนหมดแล้ววิ่งตามต่างจังหวัด
โอเค
ก็คืออย่างผมบอกว่ามอเตอร์ไซค์ฟ้าเนี่ยสิ่งที่มันได้ก่อนเลยก็คือเรื่องความประหยัดโดยเฉพาะการใช้เชิงพาณิชย์ผมมีโอกาสนะฮะได้เคยติดตามชีวิตวินคนหนึ่งตอนนั้นผมไปทำรีวิวให้กับผู้ให้บริการมอเตอร์ไซค์ฟ้าให้เช่า
โอเค อืมอืม
เขาบอกว่าเนี่ยเขาอะมาเช่ามอเตอร์ไซค์ฟ้าขับซึ่งต้องบอกว่าวันนี้มอเตอร์ไซค์ฟ้ามันไม่จำเป็นต้องซื้อนะมันมี solution หลากหลายมีทั้งแบบเช่าแล้วก็
อ่าฮะ
แบบว่าเขาเรียกว่าเช่าถ้าคุณจะเลือกซื้อเนี่ยเพราะวันนี้คนจะซื้อคนก็ไม่มั่นใจว่าสุดท้ายเนี่ย ราคามันจะเหลือเท่าไหร่
โอเค
อันนี้คนก็เลยบอก
สู้เช่าใช้ดีกว่าเออ
เช่าใช้ดีกว่าเพราะว่าเช่าใช้เนี่ยหนึ่งคุณได้ลองคุณได้รู้ว่าเอ้ยมอเตอร์ไซค์มันตอบโจทย์หรือเปล่าเพราะอย่าลืมว่ามอเตอร์ไซค์ฟ้ามันยังมีข้อจำกัดไม่ต่างกับรถยนต์คือระยะทาง
อือหือ อืม
ซึ่งผู้ให้บริการเนี่ยก็ให้ทั้งเช่ามอเตอร์ไซค์ให้บริการสลับแบตเตอรี่
swap แบตเพราะว่าอันนี้ถามไม่รู้จริงแบบเวลที่เขาบอกว่า เวลาเป็นเงินเป็นทองถ้าใช้ชาร์จเอาเนี่ยไม่ทันกิน
ไม่ทันกินครับ
swap มันดื้อๆไปเลย
คือต้องบอกว่ามอเตอร์ไซค์ฟ้าปัจจุบันยังไม่ได้มีเทคโนโลยีแบบ DC Fast Charge
โอ
มันไม่ได้มีแบบ fast charge เหมือนรถยนต์4ล้อ
้ อ่าอ่าอ่า
ดังนั้นเวลาชาร์จเนี่ยมันจะชาร์จเหมือนคอมพิวเตอร์เสียบอะแดปเตอร์
AC ไปเลยเออ
ประมาณ4ชั่วโมงเนี่ยพี่4ชั่วโมงทำอะไรกินไม่ทันกินฉะนั้นเขาก็เลยมองว่าอ่ะวันนี้
ไม่ทันกินไม่ทันกิน
swap แบตเตอรี่น่าจะเป็นคำตอบสำหรับรถเชิงพาณิชย์
ดึงปั๊บเสียบเลย
โดยรับเปรียบเลยตอนนี้ก็มีผู้ให้บริการหลายรายนะครับหลายรายก็คือให้เช่ารถ
อืม
ไม่ได้แค่เช่าอย่างเดียวค่าเช่าเนี่ยรวมทั้งค่าซ่อมบำรุง
อ๋อ
ค่าต่อภาษีพรบประกัน
อ่าอ่า
คุณจ่ายแค่รายวันนะครับแล้วก็ไปสลับแบตเตอรี่
อ่าอ่า
ซึ่งสลับแบตเตอรี่เนี่ยก็คือใช้เวลาประมาณไม่เกิน 2 นาทีเต็มที่
นึกออกนึกออก
ฟึบฟึบฟึบอ่ะไปขับต่อได้เลย ซึ่งเขาก็จะวางในโซนในเมืองถ้าใครไปโซนสุขุมวิทแถวโซนอ่อนนุชเนี่ยจะเห็นเยอะ
ไม่เสียเวลา
แต่ทีเนี้ยผมอ่ะได้ตามเนี้ยชีวิตคนเนี้ยของวินมอเตอร์ไซค์เขาก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยตั้งแต่เขาใช้มาเนี่ยเขารู้สึกว่าเงินเขาเหลือต่อวัน
พี่วินอ่ะ
ซึ่งตอนนั้นเน่ยเป็นช่วงที่โควิดพอดี
โอ
โควิดพอ้ดีคือ
วิ่งเยอะหน่อยนะช่วงนั้นยิ่งเยอะหน่อย
วิ่งเยอะใช่เพราะว่าสิ่งที่เขาอ่ะต้องจ่ายนอกจากเหนือค่าเชื้อเพลิงแล้วเนี่ยพอเป็นมอเตอร์ไซค์น้ำมันชิ้นส่วนสึกหรอมันเยอะอ่ะเดี๋ยวเราจะพูดเรื่องค่าซ่อมบำรุงกันต่อ
โอ้ โอเคโอเคโอเค
แต่พอเขาจ่ายเนี่ยคือเขามันจ่ายแล้วมันเหมือนปิดประตูรูรั่ว
โอเค
จบเลยอ่ะจ่ายปุ๊บค่าเช่าทุกอย่างมันจบเลย
อืม
สลับแบตเตอรี่ก็ว่าตามแพ็กเกจอ่ะสลับได้กี่รอบ ซึ่งพอเขาใช้เนี่ยเขาบอกว่าเขาอะเริ่มเห็นความหวังจากวันหนึ่งเนี่ยเขาได้วันละประมาณเมื่อก่อนเขาบอก peak ๆได้วันหนึ่ง 1,500แต่ถ้าว่าช่วงโควิดเนี่ยเขาได้วันละ8
โอเค
900 8 900 ถ้าพี่หักค่าน้ำมัน ค่าซ่อมบำรุงค่าอะไรไปเบ็ดเสร็จเขาเหลือประมาณแค่ 200 ต่อวัน
อืม
นี่แบบ 200 ต่อวันนะเฮียแล้วต้องไปเติมน้ำมันเต็มถังเพื่อไปวิ่งมันพรุ่งนี้
ครับ อ่าอันนี้คือน้ำมันนะเนี่ย
แต่ถ้าเกิดเป็นไฟฟ้าเนี่ยถ้าเฮียเห็นนะมันจะลดต้นทุนไปประมาณเหลือ1ใน 4 หรือ1 ใน 5 เบาไปเลย
คือค่าเชื้อเพลิงนี่เบาไปเลย
เพราะว่ามันรวมแพ็กเกจไปแล้ว
เออ
อย่างเขาบอกว่าโลละประมาณ
อืม
10 สตางค์ดังนั้นเนี่ยการเช่าบนเลยปิดประตูแล้วโอ้โหพี่วินคนนี้เขาบอกว่าเขา happy พอเงินเขาเหลือเนี่ยเขาก็มีกำลังใจในการทำมาหากิน
โอ้แน่นอนแน่นอน
ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมาพูดกันนะบางคนบอกว่าเฮ้ยฟังตรงนี้อาจจะแบบก็เข้าข้างมอเตอร์ไซค์พี่เวลทำแต่ช่อง EV
เออ
มันเข้าข้าง EV หรือเปล่า
เข้าข้างไฟฟ้าเออ
เข้าข้างไฟฟ้าอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวผมมาดูอย่างมอเตอร์ไซค์นะฮะที่ผมไปดูมาเนี่ยเวลาเขาซ่อมบำรุงมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยเขาซ่อมบำรุงอะไรบ้างอ่ะก็จะมีนะครับเรื่องผ้าเบรก
อืม
ผ้าเบรกก็ตกประมาณปีละครั้งนะปกติเนี่ยเขาจะมี service เนี่ยปีละครั้งประมาณสัก 300-400ผ้าเบรกนะ
อืม พาเบรก
ผ้าเบรกหน้าหลังนะครับแล้วก็น้ำมันโช้คมีปรับโช้คนะฮะมีเซ็ตโช้คเนี่ยเขาบอกว่ามีการเปลี่ยนน้ำมันโช้คก็ตกประมาณ500 บาทรวมค่าแรงยางแน่นอนยางเป็นชิ้นส่วนหล่อยิ่งวิ่งเยอะ ก็คือต้องเปลี่ยนไวยางจะสึกไว
นึกออกใช้เยอะก็สึกว่า
ก็ตกเส้นละ 1,000 บาทนะครับอันนี้คือเปลี่ยนนะก็คือปีหนึ่งเขาเฉลี่ยว่าประมาณปีละครั้งหรือ 10,000 โลครั้งหนึ่งนะครับน้ำมันเกียร์ถ้ามอเตอร์เนี่ยต้องบอกว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นมอเตอร์ในล้อ
อืม
มันจะไม่ได้เป็นมอเตอร์แบบเครื่องยนต์นะ
อ๋อ โอมอเตอร์ในล้ออะปั่นล้อตรงนั้นเลย
ในล้อเลย ในล้อด้านหลังเลยครับ
โอเค
ซึ่งอันเนี้ยก็จะไม่มีน้ำมันเกียร์แต่ถ้ามันมีบางรุ่นที่เป็นมอเตอร์แบบเขาเรียกมอเตอร์ mid drive หรือมอเตอร์อยู่ตรงกลางแล้วก็ส่งกำลังผ่านโซ่ผ่านสายพานพวกนั้นจะมีชุดเกียร์ก็จะมีน้ำมันเกียร์ในมอเตอร์
อืม โอ้โอเคโอเค
ส่วนนั้นก็ตกประมาณสัก700-800 เปลี่ยนทีปีละครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
ซึ่งถ้าเบ็ดเสร็จเนี่ยถ้าผมมารวมแบบไวๆนะยาง2เส้น 2,000 น้ำมันโช้คตีไปนะฮะปีหนึ่งผมว่าประมาณ 3,000 บาทอยู่แล้ว
นี่คือ maintenance
ค่า maintenance ถ้าเราไปพูดถึงมอเตอร์ไซค์น้ำมันเนี่ยน้ำมันเครื่องพี่รู้ไหมว่า
อ่า นึกออก
วินเนี่ยปีหนึ่งอ่ะเว้นวันละ100 โล ปีหนึ่ง365 วันเฮียว่าไมล์มันทะลุไหมโอ้ขี่แน่นอนเขาบอกว่าเขา
แน่นอนแน่นอน
overhaul ไปหลายเรื่องไปหลายครั้งแล้วนะไอ้เครื่องมอเตอร์ไซค์อ่ะ
โอเค อ่า
เขาบอกว่าขี่ไปพอปลายปีเขาก็ต้องขายทิ้งเพราะว่ามันเครื่องมันเริ่มหลวมแล้วมันกินน้ำมันมากขึ้น
โอเค ทีนี้ถามเวลเพราะเวลเนี่ยมาซิ่งไฟฟ้าเนาะ
ครับ
แล้วทีนี้ถ้าเทียบกันมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไม่มีข้อเสียเลยเหรอ
ต้องบอกว่าจริงๆมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับข้อดีเราพูดถึงความประหยัดหมดแล้ว ข้อเสียคืออย่างที่บอกว่าวันนี้ product ของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยมันยังติดเรื่องของระยะทาง วันนี้แล้วถ้าเราเห็นถ้าเรามองดูตลาดนะฮะตลาดรถยนต์4ล้อจะโตมากกว่ามอเตอร์ไซค์เพราะมอเตอร์ไซค์มันยังติดข้อจำกัดเพราะเฮียอย่าลืมว่าตัวรถมันอยู่แค่นี้เฮียต้องยัดทุกอย่างทั้งแบตเตอรี่มอเตอร์อยู่บนไอ้
โอ้ range ของมันไม่ไกล เออเออ
frame ที่มันเป็น2ล้อ
มีแค่นั้นอะพื้นที่มีแค่นั้นอะ
มีอยู่แค่นั้นพื้นที่มันมีแค่นั้นฉะนั้นเนี่ยมันยังปลดล็อกเรื่องของเทคโนโลยีแบตเตอรี่ก็ได้ไม่ได้ซึ่งมันก็เลยทำให้วันนี้มอเตอร์ไซค์เนี่ยตัวเลือกมันยังแทนที่น้ำมันไม่ได้
อ๋อ อืมอืม
100% มันไม่เหมือนรถยนต์4ล้อที่เราเห็น
ครับ
ทั้งสมรรถนะระยะทางวันนี้ไล่กันแล้ว
อ่าอ่า
การชาร์จพลังงาน
ครับ
การชาร์จพลังงานอย่างเรื่องการสลับแบตที่เขาก็มาใช้ solution กันซึ่งผมก็เลยมองว่าเนี่ยนี่คือข้อจำกัดของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคือตัวเลือกยังน้อย
อืมอืม
แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวพอปีหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่า EV 3.0 หมดเนี่ยเป็น EV 3.5 เงินอุดหนุนเนี่ยจาก 18,000 มันจะกลายเป็น 11,000 นั่นหมายความว่าราคาจะเพิ่มขึ้น
อ๋อ
8,000 บาท
8,000 บาท
นั่นหมายว่าราคามอเตอร์ไซค์ก็จะเพิ่มขึ้นแต่ก็ยังผมว่าบางรุ่นก็ยังถูกอยู่แต่ถ้ารุ่นแบตใหญ่ๆถ้าเอาแบบหมัดต่อหมัดระยะทางเท่ากันเนี่ยมันก็ยังแพงกว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในบาง
อืม อืม
segment อยู่
ก่อนที่จะถามเบลคำถามสุดท้ายคือเรื่องของจุดคุ้มทุนถ้าเราซื้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าขอมานิดนึงครับหนึ่งในระบบนิเวศคือสถานี swap แบต
ครับ
ที่ผ่านมาก็มีค่อนข้างเยอะและหลายแบรนด์มากๆถ้าเกิดว่าเขาอยู่ไม่ได้หรือว่าเขาไม่แข็งแรงหรือว่าระบบเครือข่ายยังไม่เยอะก็สร้างปัญหาสถานการณ์ของผู้ประกอบการนะครับที่รับ
ครับ
swap แบตเป็นไงบ้างครับ
โอ้ต้องขอบคุณเฮียนะฮะที่ถามอันนี้นะเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าผู้ให้บริการเกี่ยวกับรถเชิงพาณิชย์โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์การให้สลับแบตเตอรี่เนี่ยเท่าที่ผมเก็บข้อมูลมานะตอนนี้หลายเจ้าขาดทุน
โอ้เหรอ
เพราะบอกว่าทำไมถึงขาดทุนนะครับเฮียคิดดูนะฮะเขาให้เช่าทั้งค่ารถค่าแบตเตอรี่
อ่าอ่า
แล้วเวลาเขาสลับแบตมาถึงก็ปุ้มใส่ทำงานต่อปุ้มใส่
ใช่ ก็ดูง่ายๆเนี่ย
แต่แบตเตอรี่เฮียอย่าลืมว่าวันหนึ่งอ่ะมันต้องชาร์จเข้าชาร์จออกชาร์จเข้าชาร์จออกเดี๋ยวก็ชาร์จเสร็จยังไม่ทันหายร้อนเลยไปทำงานบิดปืดอัดไปทำงาน
อ่า มันแข่งกับเวลา
การใช่มันแข่งกับเวลามันทำให้แบตเตอรี่เนี่ยพัง
เสื่อมเร็ว
นั่นสิ่งที่ทำให้ผู้ให้บริการสลับแบตเตอรี่ทั้งหลายเนี่ยเขาบอกว่าขาดทุนเพราะว่า
โอ
ต้องไป้จ่ายค่า maintenance แบตเตอรี่อย่างแบตเตอรี่เนี่ยถ้ามันพังเนี่ยตกลูกละ 16,000 บาท
โอ้โห
นี่คือราคามาตรฐานอาจจะแพงกว่านี้ตามไซส์
นี่ครึ่งของรถเลยนะ
ครึ่งหนึ่งของรถเฮียซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่พยายามทำไปโชว์กันผมมีโอกาสได้ไปไต้หวัน
อืม
ผมก็ไปเห็นอย่างโกโกโร่ว่าเอ้ยโกโกโร่ทำไมมันเติมโกโกโร่น่ะเขาทำเป็น ecosystem เป็น infrastructure เลยก็คือมีสถานีสลับแบตทุกยี่ห้อ10ยี่ห้อคุณต้องไปใช้ของโกโกโร่หมด
โอ้โหเข้าใจละเออ
ไม่ใช่แค่รถนะเฮียไม่
multi-brand multi-brand
ใช่เป็น multi-brand แต่ว่าเราเคยพยายามจะทำเป็น consortium แต่ทุกคนก็ไม่ยอมแบบเอ้ยฉันจะทำของตัวเองฉันจะทำของตัวเองสุดท้ายคุณก็ต้องแบกค่าแบตเตอรี่ซึ่งเป็นค่าที่คุณบอกว่าต้นทุนครึ่งหนึ่งของรถ
ออกเรื่อง โอเค
พอมันพังมันเสียมันเสื่อมกลายเป็นว่าคุณจะทุ่มกำลังทำธุรกิจกำลังจะพุ่งทุนอ้าวแบตพังเปลี่ยน นี่มันก็เหมือนแบบ reset ใหม่ ตอนนี้ way ของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ผมว่ากำลังน่าสนใจ นั่นก็คือ way เรื่องของการชาร์จเหมือนกับรถยนต์เลย
อ๋อ
ซึ่งตอนนี้กำลังเริ่มเหมือนกันก็มีหลายเจ้าเนี่ยเขาก็ไปใช้แบบ Type 2ซึ่ง Type 2มันแค่ 7 กิโลวัตต์แต่สำหรับมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันเพียงพอ
อ่าอ่า ครับ
มันเพียงพอเพราะว่ามันชาร์จแค่ 40 นาที แต่เพียงแต่ว่าบางเจ้าก็เริ่มทำที่ชาร์จของตัวเองแล้ว ผมก็เลยอยากจะขอว่าถ้าอยากให้ตลาดมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามันโตนะ อย่าทำแบบแบตเตอรี่ คืออย่าแบบของใครของมันทุกคนอยากจะ
อืม
เขาเรียกอะไรอยากจะทำของตัวเองอ่ะเพื่อจะได้กำไรเต็มๆ แต่คุณอย่าลืมว่าการถ้า infrastructure มันไม่เกิดอ่ะตลาดมันก็ไม่เกิดเช่นกัน ดังนั้นมอเตอร์ไซค์ผมก็มองว่าถ้าจะทำที่ชาร์จที่ผมฝากถึงผู้ประกอบการนะครับ
อืม อืมอืม
ช่วยทำให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน อย่างรถยนต์มันเกิดเพราะว่าทุกคนมันเป็นมาตรฐานเดียวกัน
โอเค นึกออกเข้าใจแล้วแชร์
ครับ
cost กันได้โครงสร้าง
ใช่ครับ
ท้ายที่สุดนี้จุดคืนทุนสมมุติว่าเราซื้อ
ครับ
หรือแม้เราเช่าเนี่ยนะครับหลักคิดในการที่คนจะคิดว่าในเรื่องของระยะเวลาคืนทุนคุณจะคิดยังไงครับ
คือต้องบอกอย่างนี้ครับ เวลาเราคิดเนี่ย วันนี้ผมมาคิดง่ายๆ ถ้าคิดแบบขำๆเลยก็คือเราเอาค่าที่ประหยัดน้ำมันมาผ่อน
อืม
ซึ่งถ้าถามว่าประหยัดน้ำมัน
เอาค่าประหยัดน้ำมันมาผ่อนโอเค
ถ้าตกไปเก็บเราบอกว่าอย่างโลละประมาณ 60 สตางค์ 60 ถึง
อ่า
70 สตางค์ของรถน้ำมันเนี่ย ถ้าเราเอามาเป็นมอเตอร์ไซค์ฟ้าเนี่ยจะอยู่ประมาณสักโลละมา
15 สตางค์
10 กว่าสตางค์เราตีไปส่วนต่างโลละ 50 ตังค์เนี่ย
อ่า
โลละ 50 ตังค์ถ้าคุณวิ่งวันละ100 โลนั่นแปลว่าก็ตกประมาณ 50 บาทต่อวันแล้ว
อืมอืม
50 บาท 50 บาทต่อวัน ซึ่งผมก็มีการคำนวณเหมือนกันว่าเนี่ยถ้าคุณวิ่งรถไฟฟ้ามาเนี่ยด้วยราคาเนี่ย cost of ownership หากค่า maintenance ที่น้อยลงเนี่ยถ้าวิ่งวันละ100 โลนะครับจะตกประมาณ 2 ปีคืนทุน
โอ้โหโอเค
อันนี้คือสิ่งที่ผมว่าน่าสนใจเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นการผ่อนตัวเอง เอาค่าน้ำมันที่ต้องไปจ่าย
อืม
คุณเอามาผ่อนตัวเอง ซึ่งผมมองว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยวันนี้ใช่แหละแค่มันยังติดเรื่องของระยะทางที่ยังจำกัดอยู่นะ
range
การเติมพลังงานที่นาน การ swap ก็ภาวนาอยากให้แบบจับมือกันดีๆ เพราะว่าผมว่ามันมีคนที่แบบจะเริ่มต้นชีวิตอ่ะจะทำธุรกิจอะไรที่แบบเริ่มต้นต้องไปซื้อยานพาหนะเช่าก่อนเนี่ยต้นทุนถูกที่สุดผมก็อยากให้เขาอ่ะอยู่ไปต่อเพราะว่าคนที่ทำมาหากินรายวันจะได้อยู่ได้
อ๋อ โอ้โหเป็นหลักคิดที่ดีมากทำการบ้านมาครบเปรี้ยเอาตัวเลขพวกนี้ครับแล้วไปประมวลดูว่าตกลงแล้วท่านชอบแบบไหนนะครับแล้วลองหลายๆแบบเราจะได้รู้ว่าอะไรเหมาะกับเราที่สุดเลยวันนี้ขอบคุณเวลมากขอบคุณมากครับเวลครับ
ครับขอบคุณเยวินมากนะครับ
มันเสมอสำหรับคุณเวลนะครับถ้าเกิดท่านมีความสนใจเนื้อหาสาระที่หลากหลายทางเศรษฐกิจแบบนี้อย่าลืมนะครับติดตามได้ที่เพจสารดี Thai PBS หรือว่าทุกช่องทางเลยของ Thai PBS สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
ติดตามรายการของ Thai PBS Podcast ได้ทางเว็บไซต์ www.thaipbspodcast.com แอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast รวมถึงฟังผ่าน Podcast ช่องทางอื่นๆ Spotify YouTube Apple Podcast และ SoundCloud